หัวใจทำงานมาก แต่ก็คือใช้การแช่ครึ่งตัวเท่านั้น แต่น้ำร้อนเนี่ยการอาบน้ำร้อนนี่มันมีส่วนดีกับร่างกายคือทำให้ระบบ การสูบฉีดโลหิตในร่างกายดี หัวใจเต้นแรงขึ้น เส้นเลือดขยายตัว ระบบการหมุนเวียนของโลหิตดี บางคนปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยแช่แล้วหาย การที่จะรักษาโรคนี่มีเขาบอกว่ามันสามารถรักษาโรคได้ แต่ก็ไม่กล้าจะไปยืนยันว่าโอ้หายแน่นะก็ไม่มี <laughs> แล้วแต่แล้วมีหลายคนที่เขาบอกว่าหาย มีอยู่รายนึงนะ ไอ้กระดูกงอกกด ใกล้สันหลังเนี่ย ออกอาการอัมพฤกษ์แล้วเหมือนกัน หมอนัดจะผ่าตัดก็บอกเดี๋ยวขอผัดไปหน่อย มาแช่น้ำแช่ไปแช่มาตรงนั้นที มาทีขับรถฝอเข้ามาได้แล้ว ก็มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าได้ทุกรายเหมือนกันบอกไม่ถูก แล้วแต่ถูกคาดกันถูกแร่กันดี เอาละครับขอเชิญ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมที่ต้นลำธารน้ำร้อนเลย